เด็กในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเยอะพอสมควร แล้วก็เห็นว่าโครงการนี้ดีมาก เพราะสามารถเข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้ของผู้เรียนได้
ก็ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันมีความสำคัญ และก็มี impact กับการเรียนการสอน โดยเฉพาะยิ่งทางด้านเคมีและก็วิทยาศาสตร์ ในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง
ใช้ของในพื้นที่ได้จัดหาง่าย เตรียมการง่าย โอกาสการเข้าถึงการเรียนการสอนวิทย์ที่ยากๆเนี่ยก็จะหมดไป เพราะนั้นพอเด็กได้เรียนวิทย์เนี่ยการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การที่จะเป็นคนที่มีความสามารถในการพัฒนาต่างๆเนี่ยจะดีขึ้น
จนวันนี้ค่ะกว่า สิบ ปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณครูนักเรียนสามารถคิดแลบเพื่อใช้ในโรงเรียนของตัวเองได้
แล้วก็ที่มาที่ไปก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราลดสเกลลง ระดับ ที่เราจะได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายมันลดลง แล้วก็อยู่ในระดับที่เป็นที่ยอมรับได้นะคะเราก็เลยมองตรงนั้นว่าคือนั่นคือปลอดภัย
หนูคิดว่าการที่เรามีเคมีย่อส่วนเนี่ยค่ะทำให้วิทยาศาสตร์ที่อยู่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ใครๆก็สามารถทำการทดลองได้ แล้วก็ทำให้วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกจากการที่ได้มาแข่งขันเคมีดาวนะคะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะมันมันเป็นการทดลองย่อส่วนนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเคมีย่อส่วนค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เราแค่คิดในห้องนะคะ จินตนาการในห้องเอ่อเราได้รู้ว่าจินตนาการของเรานะคะยังมีอีกกว้าง เรายังต้องเปิดโลกอีกกว้างค่ะ
ในส่วนตัวของผมนะครับ การทดลองแต่ละครั้งนะครับ มักจะมีที่อุปกรณ์ที่ราคาค่อนข้างแพง ซึ่งอุปกรณ์แพงเหล่านั้นนะครับ ถ้าเราสามารถหาบางอย่างมาทดแทนมันได้ มันก็จะดีครับ ซึ่งจะลดความเหลื่อมล้ำของคนที่ไม่มีอุปกรณ์ และคนที่มีอุปกรณ์ได้ด้วยครับ
รู้สึกว่าแบบว่าพอมันมาย่อส่วนแบบนี้ใช่ไหมคะ มันรู้สึกว่าเราได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ มันไม่น่าเบื่อที่ว่าแบบต้องมานั่งดูต้องมานั่งเขียนอะไรแบบเยอะแยะมากมายด้วยความที่ว่าเป็นเป็นวิชาเคมีคือทุกคนอะคือจะชอบบ่นว่าเบื่อหรือแบบนู้นนี้ไม่อยากเรียนแต่พอเราได้ลงมือปฏิบัติทดลองอะไรแบบเนี้ยค่ะรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจขึ้นอยากเรียนมากขึ้นนะคะ
สารที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ก็คือการป้องกันการเกิดของเสียจากแบบเหมือนสเกลใหญ่ๆ แล้วก็ย่อสเกลลงมาทำให้มันเป็นมิตรแล้วก็ ดีต่อสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เคมีแบบย่อส่วนเราสามารถลดการใช้เครื่องแก้วและอุปกรณ์ได้ด้วยค่ะ และอุปกรณ์ของเราในโครงงานนะคะ เอ่อเป็นสิ่งที่รีไซเคิลได้ค่ะ แล้วก็มีราคาประหยัดทำให้ เอ่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ได้ที่น้อยด้วยค่ะ
ก็ผมคิดว่าการเรียนเคมีแบบย่อส่วนนะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่าการใช้สารในปริมาณที่น้อยนะครับก็สามารถทำการทดลองได้สำเร็จเหมือนกันครับ
นักเรียนในห้องเรียนสามารถทดลองได้ทุกคน แล้วก็มีความปลอดภัยแก่ผู้ทำแล้วก็มีความสะดวก กับทุกคนด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ ตื้นตันใจที่ได้เข้ารอบ จนถึงรอบรอบชิงชนะเลิศครับ
การทดลอง small scale ที่ได้มาประกวดของเคมีดาวนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการเป็น กิจกรรมที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะได้มีการทดลองใหม่ๆ เพิ่มให้ เด็กๆทั่วประเทศไทยนะครับ ได้มีการทดลองที่ เพลิดเพลิน หรือว่าอาจจะช่วยทำให้เขาเข้าใจในเนื้อหาทางด้านเคมีมากขึ้น
สำหรับโครงการเคมีย่อส่วนนะครับที่ได้ให้นักเรียนเนี่ยได้มาเข้าแข่งขันโครงงานนะครับครูมองว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าทำให้ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆพัฒนาโครงงานใหม่ๆนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของการทำการทดลองทางเคมี สามารถที่จะลดปริมาณการใช้สารเคมีให้น้อยลงนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะทั้งต่อครูผู้สอนทั้งต่อนักเรียนและอีกอย่างหนึ่งคือยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกนะครับคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทดลองเอ่อหรือว่าการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนี้นะคะจะจัดต่อไปทุกๆปีนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยได้มาเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ได้คิดหาโครงงานใหม่ๆนะครับมา ประกวดแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ